เสี่ยวชู ฉันจะช่วยเธอตัดเสื้อผ้าเอง อาฮะ <laughs> นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันต้องตกอยู่ในสภาพน่าสมเพชแบบนี้ เสื้อผ้าชุดนี้ยังเป็นอาภรณ์เวท ถูกสัตว์อสูรทำจนเสียหาย เปิดใช้งานโหมดป้องกันทำให้ตอนนี้ฉันถอดมันออกไม่ได้ แต่ตอนนี้พลังวิญญาณของฉันต่ำมาก จะต้องตัดไปถึงเมื่อไหร่กัน จะมาล้มลงตรงนี้ไม่ได้เด็ดขาด เฮ้ยในที่สุดก็จัดการได้สักที เสี่ยวชูระวัง อะ เสี่ยวชู ฉันจะ ลังไว้ไม่อยู่แล้ว หยวนหยวนน้อย เสี่ยวหยวนรีบไปนาง ถ้าหากหลุมดำหายไปแล้วนางยังไม่ถูกส่งตัวออกไป นางจะถูกพลังมิติฉีกไปสองท่อนนะ อุตส่าห์เดิมพันด้วยชีวิตกว่าจะได้พบกับท่านอาจารย์ หยวนหยวนน้อย พวกเราเจอกันที่ห้วงอเวจีหมื่นอสูรนะ ไม่ว่าฉันจะถูกส่งไปที่ไหน ฉันก็จะไปที่นั่น นายก็ไปด้วยได้ไหม นายเคยพูดแล้วว่าจะไปตามหากระจกวิหกเพลิงกับฉัน รอผม ท่านห้ามเป็นอะไรไปเด็ดขาดนะ พอผมออกไปแล้วจะรีบส่งสารไปหาท่านทันที รอผม เมื่อครู่รู้สึกว่าพลังบำเพ็ญของท่านอาจารย์ตกลงไปอยู่ขั้นหลอมปราณแล้วงั้นเหรอ ทำไมถึงตกลงมาถึงขั้นนี้ได้ ก่อนหน้านี้ที่ท่านจะเลื่อนขั้นเป็นเทพแบ่งภาคยังขาดไปอีกนิดหน่อย เสี่ยวชูเลยวางยาท่านให้นางเป็นยาบำรุงของท่าน น่าจะคิดได้ตั้งนานแล้ว ด้วยนิสัยของท่านอาจารย์จะออกไปหาอาหารทำไมต้องลังเลด้วย ทำไมช่วงนี้ถึงได้อยู่ข้างกายฉันอย่างเชื่อฟังไม่ออกไปไหนเลย ท่านอาจารย์เป็นถึงระดับทารกแรกกำเนิดตั้งแต่เด็กไม่เคยลำบากมาก่อน ต่อให้เจอคนไม่ดีก็ไม่เสียเปรียบ อยากจะทำอะไรก็ทำได้ทั้งนั้น เป็นเพราะฉันทั้งหมดที่นางต้องตกอยู่ในสภาพนี้ ไม่ได้ ฉันต้องรีบออกจากแดนลับธงเทียน จากนั้นส่งสารไปให้อาจารย์ ขอแค่ฉันไม่ได้อยู่ในแดนลับ ยันส่งสารก็จะใช้ได้ ฉันต้องรีบหน่อย นายท่าน นายท่านรีบทะลวงพลังก่อนเถอะ ฮ่าโทษฉันเอง ถ้ารู้แต่แรกว่าไม่ควรฆ่าสัตว์อสูรยักษ์ตัวนั้น ปล่อยให้มันถูกคัมภีร์ส่งตัวออกไปก็ดีแล้ว คัมภีร์มิติแบบนี้ส่งสิ่งมีชีวิตได้ครั้งละหนึ่งตนเท่านั้น ใครจะไปรู้ ฉันผิดเอง ตะวันคล้อยต่ำ เออที่นี่คือที่ไหน ตอนที่ถูกส่งตัวออกมาเป็นเพราะพลังบำเพ็ญต่ำเกินไปเลยหมดสติไป ไม่รู้ว่าสลบไปนานแค่ไหนแล้ว นกกระดาษส่งสารยังใช้ได้ ดูเหมือนว่าฉันจะไม่ได้อยู่ในแดนลับแล้ว เพียงแต่ว่าติดต่อหยวนหยวนน้อยไม่ได้ เขาคงยังอยู่ในแดนลับ ฟ้าจะมืดแล้ว เข้าไปในเมืองน่าจะปลอดภัยกว่า บ้าเอ้ย ใครมันกล้ามารบกวนเวลานอนของท่านปู่อย่างฉัน เออเออในที่สุดท่านปู่ก็ได้ออกมาแล้ว รักษาอาการบาดเจ็บมาตั้งนาน อึดอาจจะตายอยู่แล้ว เธอคือพยัคฆ์ขาวเหรอ สัตว์เทวะที่ก่อนหน้านี้แทนตัวเองว่าข้าทุกคำ ตอนใกล้จะตายยังจะมาต่อรองกับฉัน สุดท้ายแล้วกลายเป็นเจ้าก้อนกลมนี่น่ะเหรอ เธอตาบอดเรื่องไง ฉันสง่างามขนาดนี้ ถ้าไม่ใช่สัตว์เทวะแล้วจะเป็นอะไรได้ มีอะไรอร่อยๆกินไหม รีบเอาออกมา ฉันหิวจะตายอยู่แล้ว อ้อย เธอจะฆ่าเสือหรือไง เอ๊ะ พพพลังบำเพ็ญของเธอล่ะ ขั้นหลอมปราณมันคือผีอะไรกัน สมัยนี้ยังมีสิ่งมีชีวิตขั้นหลอมปราณอยู่อีกเหรอ แอกก่อนหน้านี้พลังบำเพ็ญของฉันไปถึงขั้นออกจากร่างระดับกลางแล้ว แต่เพราะพลังบำเพ็ญเพิ่มขึ้นเร็วเกินไป ท่านอาจารย์เลยผนึกพลังของฉันไว้ที่ขั้นหลอมปราณ แล้วให้ฉันออกมาฝึกฝนข้างนอก อาจารย์ของเธอคงอยากให้เธอตายละสิ ตอนนี้เธอเป็นยังไงบ้าง ทำไมจู่ๆถึงวิ่งออกมาได้ ก่อนหน้านี้ฉันเกือบจะตายอยู่แล้วไม่ใช่เรื่องไง ได้แต่อยู่ในทะเลจิตสำนึกของเธอรักษาตัวมาตลอด กว่าจะดีขึ้นมาได้หน่อยหนึ่งก็ยากเย็นแสนเข็ญ จากนั้นก็สัมผัสได้ถึงพลังมิติ ซึ่งมันดีต่อร่างกายของฉัน ฉันก็เลยออกมาดูดซับพลังมิติไปนิดหน่อย ผลคือพอตื่นขึ้นมาก็มาอยู่ที่นี่แล้ว นี่ ฉันเลี้ยงเธอมาตั้งนาน ดึงเธอกลับมาจากความตายทีละนิดทีละนิด ตอนนี้เธอฟื้นตัวเป็นยังไงบ้าง พลังฟื้นกลับมาถึงครึ่งหนึ่งแล้วหรือยัง จะง่ายขนาดนั้นได้ยังไง ตอนนี้ฉันตื่นขึ้นมาได้ก็ดีแค่ไหนแล้ว ฉันถูกขังอยู่ในคุกใต้ดินใต้น้ำมาตั้งหนึ่งหมื่นปีนะ ถูกรีดเลือดทุกวันจนอ่อนแอจนจะตายอยู่แล้ว ตอนนี้ฉันออกมาได้ เธอก็มาขอบคุณสวรรค์ขอบคุณแผ่นดินเธอ เจ้าหมอนี่ดูเหมือนแมวตัวหนึ่งจริงๆ แต่ว่าหนักกว่าแมวทั่วไป กางกรงเล็บแยกเขี้ยว แต่ไม่มีพลังโจมตีเลยสักนิด บอกความจริงมาเถอะ ตอนนี้เธอมีพลังบำเพ็ญระดับไหน ปล่อยฉันนะ เจ้าสวะขั้นหลอมปราณระดับเก้า พลังของท่านปู่อย่างฉันเทียบเท่ากับขั้นหลอมปราณสมบูรณ์เชียวนะ เธอยังจะไม่ดูแลฉันดีๆอีก แอ๊ก เสี่ยวไปหลงออกมาก็เป็นขั้นทารกแรกกำเนิดเลย แต่ผลคือเจ้าหมอนี่เพิ่งจะอยู่ในขั้นหลอมปราณ ดูท่าแล้วจะให้เขามาคอยปกป้องคงเป็นไปไม่ได้แล้ว การปฏิบัติที่พระเอกกับตัวประกอบได้รับนี่มันต่างกันจริงๆ ฮ่า เธอจะทำอะไรนะ สายตาของเธอเมื่อกี้คือรังเกียจใช่ไหม เธอรังเกียจฉันแล้วใช่ไหม ฉันก็ไม่ได้อยากจะอ่อนแอแบบนี้นี่ คิดดูสิว่าเมื่อก่อนฉันเจ๋งแค่ไหน ตอนนี้ฉันเกิดมายังไม่เคยอ่อนแอเท่านี้มาก่อนเลย แต่จะให้ทำยังไงได้ล่ะ ฉันเพิ่งจะรอดตายกลับมาได้เองนะ นี่ เธอก็เห็นแล้วนี่ ตอนนี้ฉันมีพลังบำเพ็ญแค่นี้ ดูแลเธอไม่ได้แน่นอน อีกอย่างตอนนี้ฉันเปิดมิติทะเลจิตสำนึกไม่ได้ ส่งเธอเข้าไปพักฟื้นก็ไม่ได้ด้วย ในเมื่อเธอจะตามฉัน ช่วงนี้ก็ทำตัวดีๆหน่อย จะได้ดีกับพวกเราทั้งคู่ เข้าใจไหม เออ แล้วเมื่อไหร่เธอจะกลับสำนักของเธอล่ะ แล้วอาจารย์โรคจิตของเธอจะปลดผนึกพลังให้เธอเมื่อไหร่ เอ่อ ก็สักสามเดือนละมั้ง ว่าแต่เธออยู่ในสภาพนี้จะเพิ่มพลังบำเพ็ญได้ยังไง ฉันต้องการพลังวิญญาณ พลังปราณจำนวนมหาศาล เออ แบบนี้สบายจัง ตอนนี้ฉันมีแค่นี้แล้ว อาหารพวกนี้เต็มไปด้วยพลังปราณ ฉันกินเองก็ย่อยไม่ได้ เธอลองดูซิว่ากินได้ไหม เฮ้ เธอค่อยๆกินสิ ไม่มีใครแย่งเธอหรอก อ่อนแอก็ช่างสิ ยังไงก็ยังเติบโตได้นี่นา แถมดูๆไปแล้วก็น่ารักดีนะ